สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลง มีเข้ามีออก ปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาสรุปแนวทางนะคะ จะพามาในแนวทางรัฐบาลลาวพัฒนานะคะ เม็ดเดียวนะคะสำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี ห้า ศูนย์ สาม สอง หก สี่ นะคะ ส่วนชุดเด่นนะคะแอดมินให้เด่นแอดมินชอบนะคะห้ากับศูนย์นะคะ แต่แอดมินจะสีแขวไปที่ ห้านะคะศูนย์ก็ชอบนะคะ ใครชอบศูนย์รุดศูนย์นะคะแอดมินห้าก็ชอบศูนย์ก็ชอบนะคะหลายใจจังเลยพี่น้องทำไงล่ะ รูดศูนย์แล้วกันนะคะ พี่น้องก็จะมีศูนย์ศูนย์นะคะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้านะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็นศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์หนึ่งนะคะ สำหรับท่านใดนะคะ อยากเข้าห้องไลน์นะคะ อยากเรียนนะคะ ก็อย่าลืมแอดกันเข้ามานะคะ S O D A S A นะคะ แปดแปดศูนย์ห้า นะคะ แอดมินก็จะมีแนวทางธูปน้องสุสานนะคะ พี่น้องแท่งเดียวนะคะ แล้วก็ของตะไคร้แท่งหนึ่งนะคะ พี่น้อง แอดมินไม่จุดเหมือนที่อื่นนะ ที่อื่นจุดสุสานนี้จุดเป็นสิบเป็นยี่สิบแท่งนะคะ ไม่ไหวนะคะน้องพี่น้อง เห็นใจพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะคะ ตัวเลขเยอะเกินไปก็ไม่ดีเนาะพี่น้องจ๋า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจ คำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า